สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็ วันนี้เราอยู่กับ Pick a Card เนาะแต่ว่าเค้กเอาของมาให้เลือกนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่า ถ้าคุณกับเขาคบกันเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเป็นประมาณไหนนะคะ คือถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ กองที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของกองที่1คือแหวนนะคะ กองที่2คือนาฬิกา กองที่3คือหูฟังนะคะ ลองเลือกได้เลยนะ 1 2 3 แหวนนาฬิกาหูฟังนะคะ เริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกแหวนนะคะ มา คนที่เลือกแหวนนะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ กันเมถุน เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะคะ อยู่ต่างจังหวัดต่างชาติต่างประเทศนะคะได้ หรือเป็นคนที่มีความต่างเรื่องของความเชื่อศาสนานะคะ ใบนี้เนี่ยอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะ ถ้าคุณกับเขาคบกันนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงตามไพ่เนี่ย คุณจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ มันเป็นเหมือน long distance relationship คบแล้วเป็นรักระยะไกล หรือถ้าไม่ใช่รักระยะไกลมันก็จะเหมือนกับ ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลา หรือมีคนใดคนหนึ่งยุ่งกว่าอีกคนเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับ มีแฟนก็เหมือนโสดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนชีวิตไป ในทางที่ดีมากๆเลยนะ คือคบกันแล้วรวยอะตามไพ่นะ คือคบกันแล้วพากันได้ดี พากันรวย พากันมีสุขภาพที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความสัมพันธ์นะอาจจะไม่แข็งแรง คิดออกปะความสัมพันธ์อาจจะไม่แข็งแรงหมายความว่าเหมือนมีแฟนแต่ตัวเองก็เหมือนคนโสดประมาณนี้พอไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็บอกได้เท่านี้เนาะโอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกนาฬิกานะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนู หรือ พฤษภกันมังกรนะคะ ถามว่าถ้าคบกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นประมาณไหนนะคะ คุณสองคนจะมีรักให้กันมั่นคงมากๆนะคะ ไม่ค่อยมีปากเสียงหรือไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ย เครู้สึกว่าทุกอย่างมันดีหมด แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็สามารถ ไปต่อกันได้ยาวๆ คบกันได้เป็น 10-20 ปีเลยนะคะ แต่ ในที่นี้อาจจะมีคนไม่อยากแต่งงาน อันนี้1 2 อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบที่เขาเรียกอะไรอยู่บ้านหลังเดียวกัน อยู่คอนโดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไปไปมามาหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคนหนึ่งอ่ะต้องเดินทางตลอดเพราะว่างานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆนะคะ งานแต่งงานอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่คุณอาจจะจดทะเบียนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะ โอเคประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่อ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเข้าใจกันนะ ไม่ทะเลาะกันเลยนะคะ แล้วก็เหมือน มองโลกไปในทิศทางเดียวกันอะมันก็เลยง่ายนะคะ โอเค ไปต่อกันเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกหูฟังนะคะ ก็ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ตรงๆเลยตามนั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีมังกรอะไรอย่างนี้ด้วย มังกรพฤษภ นะคะ แล้วก็กุมอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าคบกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าได้เป็นแฟนกันมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย จากไพ่ใบแรกกับใบที่2เนี่ย คุณสองคนจะตัวติดกันมาก อยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา อยาก skinship อยากกอดกัน อยากจูบกัน อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ไปไหนก็อยากไปด้วยอะไรเงี้ย แล้ว ทั้งสองคนน่ะ มีความต้องการที่มันตรงกัน ความหมายคือ คุณต้องการเขา เขาก็ต้องการคุณ ดังนั้นนะความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเหมือนกับเข้ากันได้ดีมาก เวลาต้องการกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย คือมันมีความสุขทั้งคู่ ไม่ได้มีคนทุกข์ ไม่ได้มีคนอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ และทั้งสองคนก็จะช่วยสนับสนุนกันน่ะ ให้มีความสุขทั้งทางกายและทางใจ พอเรามีความสุขทางกายและทางใจแล้วเนี่ย คุณสองคนน่ะก็จะสนับสนุนกันให้ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะ มีโอกาสสูงมากเลยที่คนที่เลือกกองนี้คุณกับเขาจะเป็นเนื้อคู่กัน คือสามารถอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดชีวิตเลย เพราะเจอแล้วคนที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เข้ากับเราได้ คนที่ต้องการ คนที่ชอบอะไรเหมือนกัน คนที่ไปด้วยกันได้ในทุกๆอนูทุกๆ part of life อะไรอย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ